สวัสดีเพื่อนที่ผมนกครับจาก Thai Winter Sports นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเทคนิคการ carving เนาะว่าเพื่อนๆทำอะไรผิดพลาดบ้างทำอะไร อยากจะมีเทคนิคอะไรหรือมี drill อะไรที่ ผมอยากให้เพื่อนๆเอาไปฝึกซ้อมแล้วมันเป็นการ improve หรือการพัฒนา skill ในการ carving นะครับ อันแรกเลยนะครับที่อยากจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือการที่เราไม่ทิ้งน้ำหนักออกนอกบอร์ดนะครับ ก็คือการที่เราไม่ทิ้งหัวไหล่เนี่ยออกจากบอร์ดมากเกินไปนะครับ หรือว่าจะให้ดีที่สุดเลยก็คือหัวไหล่เนี่ยจะขนานอยู่กับบนบอร์ดตลอดเวลา ไม่ว่าจะบอร์ดเราจะเอียงไปทางไหนก็แล้วแต่หัวไหล่เราก็จะเอียงตามแต่ว่าเราจะไม่เอียงออกมาจนเยอะจนเกินไปนะครับ มันจะทำให้เราเสีย balance หรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า off axis มันทำให้เรา หลุดออกจากตำแหน่งaxis ตรงกลางแล้วเราก็ ตัวบอร์ดเนี่ยมันจะโฮเราไม่อยู่แล้วมันก็ทำให้เราล้มได้นะครับ แล้วก็อันที่2ที่มาพูดถึงอันนี้ก็คือการหัวไหล่นะครับ drill นี้ สามารถใช้ได้ตรง green run เลย blue run black run นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆหัดจากตรง green run ไปเรื่อยๆ จนชินแล้วเนี่ย วันที่เพื่อนๆสามารถไปเล่นบน black run ได้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ไปช่วยได้เยอะเลยทำให้เรา skill เรา improve ได้เยอะมากมากเลยทีเดียว เพราะว่าการที่ใช้หัวไหล่ในการนำทางเนี่ยบอร์ดเนี่ยไว้ง่ายอ่ะถ้าเกิดหัวไหล่อ่ะมันหมุนเนี่ยบอร์ดมันจะหมุนตามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเพื่อนลง downhill แล้วเพื่อนเปิดไหล่อ่ะบอร์ดมันก็จะไม่ไปทางที่เราอยากจะให้มันไปนะครับเพราะใจเราบอกเอ้ยไปทางซ้ายแล้วแต่เราเปิดไหล่ไปทางขวาใช่ไหมบอร์ดมันก็จะไม่ไปตามมันก็จะไปกันคนละทางเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบเก้งๆกลางแต่เราเพื่อนๆลองเอาไป improve ดูว่าเอาไหล่เนี่ยไปทางเดียวกับบอร์ดมันจะเป็นอะไรที่ช่วยได้มากๆเลยทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ทิปที่3ที่จะพูดถึงในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเข่ากับเรื่องเอวนะครับ เข่ากับเอวเนี่ยอยากจะให้ใช้เป็น suspension นะ suspension ในที่นี้ก็คือเหมือนรถเหมือนโช้คอัพรถอะใช่ไหมรถถ้าไม่มีโช้คอัพรถมันก็เลี้ยวไม่ได้นะครับ เพื่อนๆลองไปหาเปิดดูใน YouTube เลยว่าแบบรถยานพาหนะที่ไม่มีโช้คอัพเนี่ยเลี้ยวได้ไหมผมไปหาดูได้เลยรถมันจะเลี้ยวไม่ได้นะครับ ทีนี้เหมือนกันเราเหมือนกันขาเราใช้เป็น suspension ตัวเข่าตัวเอวนะครับแล้วก็ช่วงตัวเราใช้เป็น suspension ทั้งหมดแต่อย่าลืม ย้อนกลับไปที่ข้อแรกใช่ไหมไหล่จะต้องอยู่เหนือตัวบอร์ดตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเข่าไม่ว่าจะพื้นจะ bumpy อะไรยังไงก็ใช้เข่าให้เป็น suspension ขึ้นลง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 นะครับ แต่ตัวเอว กับไหล่นะครับ จะอยู่บนบอร์ด stack อยู่ตลอดเวลานะครับผมอันที่ 4 ที่จะมาพูดถึงวันนี้ก็คือหลังนะหลังพยายามอย่าโค้งเพราะมันโค้งปุ๊บมันจะทำให้ไหล่เราอะออกมานอก position นะครับ แต่ถ้าหลังเรา keep ให้หลังเราตรงไว้ หลังเราตรงเนี่ยเราจะสามารถทำให้ improve การ carving ได้คือการพัฒนาให้เราสามารถพัฒนาในการ carving ได้นะครับ เพราะไหล่เราตรงน้ำหนัก weight ทุกอย่างมันจะ stack down ลงไปที่ตัว edge นะครับผม แล้วก็สามารถทำให้เรา control board ได้ดีมากขึ้นนะครับ อันที่ 5 นะครับผมอันที่ 5 จะมาพูดถึงเรื่องการปัดนะผมยังเห็นบางคนที่ดูในวิดีโอ carving ของเพื่อนๆบางคนที่บอกว่า carving แต่ว่าจริง ๆ แล้วเพื่อนๆ ยังแค่เพียงปัดท้ายบอร์ดอยู่นะครับ ซึ่งพยายามปัดไปปัดมาการภาษาอังกฤษเรียกว่า counter rotation นะครับมันเป็นอะไรที่แรกๆอ่ะโอเค ถ้าจะหัดอ่ะแต่ถ้าจะหัดให้ถูกต้องเลยอ่ะผมมี list หัด carving มาทั้งหมดเลยผมใส่ไว้ตรงนี้เนี่ยกดปุ่มขาวนี้นะครับ แต่ว่า end of the day อ่ะ การ carving อ่ะมันอยู่ที่การเราทิ้งน้ำหนัก ก้น กับเข่ากับแข้งนะก้นกับแข้ง การทิ้งน้ำหนักก้นกับแข้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก แล้วเพื่อนยังไม่ดูวิดีโอ carving ผมก็ใส่ไว้ตรงนี้อีกเช่นกันนะครับผม การทิ้งน้ำหนักไว้ที่ก้นกับแข้งมันช่วยทำให้เราทิ้งน้ำหนักไปที่ edge ได้ถูกต้องทั้ง heel edge และ toe edge นะครับผมนะครับก็จะมีทิปที่ 6 ที่อยากจะ add เข้ามานะครับทิปที่ 6 นี้ก็คือ เวลาเราเล่นเนี่ยพยายามอย่าเอียงตัวฝืนธรรมชาตินะครับ slope มันเอียงลง เราก็เอียงตัวตาม slope อย่าไปเอียงตัวฝืน slope นะครับ เอียงตัวตาม slope เพื่อที่ว่า บอร์ดอ่ะ มันจะได้ไม่พยายามหงาย เพราะว่า จังหวะที่เราเอียงตัวฝืน slope ปุ๊บเนี่ยบอร์ดมันจะเริ่มหงายแล้วสามารถมันจะทำให้เรา control บอร์ดได้ไม่เต็มที่นะครับผมยิ่งโดยเฉพาะบอร์ดบางอันที่เป็น rocker เป็นอะไรเงี้ยมันจะยิ่งเผยอมากขึ้นแล้วจะทำให้เราเสียการทรงตัวในการเลี้ยวในการ carving ในการอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไปหัดเป็น drill ลองดู หัดลอง green run ก่อนก็ได้ green แล้วค่อยๆเพิ่ม speed เพิ่ม speed ไปเรื่อยๆเป็น blue เป็น black อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าง่ายๆตัวต้องหันเอียงตามลง slope นะครับผมนะครับ drill ที่ 7 ที่อยากให้ ทุกครั้งเลยที่หัด carving กันนะครับ ก็คือหัดกว้างๆ อย่า carving แคบๆ เพราะว่า carving แคบๆอ่ะ มันจะทำให้เรา เสียสมดุลอ่ะ หัด carving กว้างๆนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้ edge ของ snowboard ได้เต็มที่ เพื่อที่จะไปให้สุดลานซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ อย่างที่เห็นใน B-roll ที่ให้ดูในตอนนี้นะ ก็เพื่อที่จะได้ใช้ edge ของ snowboard เนี่ยได้เต็มที่เลยนะครับผมทั้ง heel เอยทั้ง toe turn ทั้ง heel turn ทั้ง toe turn แล้วจังหวะที่เปลี่ยน edge to edge นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ช่วยได้มากเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ทิปสุดท้ายที่จะมา add กันอันนี้ ทุกครั้งที่เพื่อนๆกำลังจะลงเนี่ยไม่ว่าจะเพื่อนๆจะเป็น regular หรือ goofy ใช่ไหมก็มอง มองด้วยหางตานิดนิดนึงใช่ไหมมองขึ้นซ้ายขวา เพื่อดูว่าอย่างน้อยมันไม่มี คน ลงมาทางที่เรากำลังจะ carve ไปนะอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีมาแล้วก็อาจจะ carve มัน short ให้มันสั้น ถ้ามีคนลงมาแล้วอาจจะ carve ให้มันสั้นลงเพื่อที่จะจะได้ไม่ไปบวกกับคนที่เขากำลังลงมาใช่ไหมครับผม นะก็ทิปทั้งหมดเนี้ยที่ให้มาในวันนี้เพื่อนๆเอาลองไปหัดดูเป็น drill นะครับก็ลองแยกไปทีละอันทีละอันทีละอันนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกหัดตั้งแต่ลองสีเขียว สีน้ำเงิน น้ำเงินที่มีดำครอบ แล้วก็ไปลองหัดดำนะครับผมก็เอาจนให้มัน comfortable จนในแต่ละสีนะครับผมแต่หลักๆเลยที่ผมว่ามันสำคัญมากๆเลยคือเรื่องหัวไหล่ เรื่องหัวไหล่เรื่องเอวแล้วก็เรื่องการทิ้งน้ำหนักออกจาก slope นะครับ มันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยทีเดียว เพราะว่ามันทำให้เรา ควบคุม balance ของบอร์ดได้มากเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบวิดีโอยังไงหรือมีทิปอะไรเพิ่มเติม comment คุยกันข้างล่างนะครับ ถ้ายังไม่ได้กด subscribe subscribe กลมๆตรงนี้ playlist สำหรับ beginner ผมใส่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนยังไม่ได้ดู Rocky Trip Road Trip ที่ผมไปทัวร์กันมา ยังไม่ได้กดดูไปหาดูใน playlist เลย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ